สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะ อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไรคะ วันนี้พี่แซมก็หนีเรียนมาหาน้องมิ่ง
วิ่งอ่ะลีลีมาหาพี่เออ
<laughs> อ้าวเหรอ อ๋อหนูพูดผิดเหรอ อ๋อ เอ๊ะ
ก็จริงๆอ่ะ
จริงเหรอ
พูดอะไรก็ไม่เคยเชื่อหรอก
จริงเหรอ นี่ไม่เชื่อหรอก ไม่อยากเชื่อ
ทำไมอ่ะ
เพราะไม่อยากเชื่อเลย
ไม่อยากเชื่อ
ไม่ต้องมีเหตุผล
เราเคยเชื่ออะไรพี่ไหม
ไม่เคย
ก็ไม่เคยเชื่ออะไรพี่อยู่แล้ว
อืมว่าไปละ
จริง
เหรอเหรอ จริงเหรอ
จริงค่ะ
เฮ้ย
<laughs>
เป็นไง โอเคไหมคะนี่
ฮะ
โอเคไหม
โอเคถ้าพี่อยู่ข้างๆ
งั้นเราห่างกันสักเท่านี้พอ
ห่างกันสักพัก
ห่างกันสักมากรับไม่ได้
แต่ก็ย่างเขามาหาผมคือเขาครับ
<laughs> เอ้ยไม่ไม่เมื่อเมื่อกี้มันมองไม่เห็นไงมันแบบ
ฮะ
มันจะเห็นแต่ข้างหลังแมคโคร
ใช่
ก็เลยมาตรงนี้ ใช่
ถ้ามาอยู่ตรงเนี้ยมันจะใกล้อะ มันจะมองเห็นชัดตรงเนี้ย
จริงเหรออ๋อไม่เป็นไรเกรงใจ
ไม่เป็นไรเกรงใจ
ใช่ทำไมเขากรีดสูงจังเลยอ่ะ
ฮะ
ทำไมเขากรีดยางสูงจัง
อะไรนะ เป็นไร
ทำไมมันสูงจัง
ทำไมมันสูงจัง
ใช่ ไม่ใช่หนูต้องยืด
มันก็สูงกันสิละ
ยืดอย่างนี้ขึ้นไปกรีดนี่
ยืดยังไง ไหนยืดให้ดูหน่อย
<sighs> พี่เนี่ย <laughs> แกเปลี่ยนชื่อเฟซยัง
ฮะ
แกเปลี่ยนชื่อเฟซยัง
ใช่
พี่เฮ้อกูเหนื่อยนะ <laughs> แกเปลี่ยนยัง
ยัง ยังอยู่นั่นแหละ
<laughs> อ๋อ
เฮ้ยกูเหนื่อยอยู่นั่นแหละ ไม่รู้เหนื่อยอะไร
ท้อแท้เนาะ
ท้อแท้
<laughs>
ท้อแท้กับชีวิต
อ๋ออันนี้เขาให้ทำยังไง อันนี้เขาเรียกว่าดินอะไร
ดินทราย
ดินทราย แล้วที่ดินทรายกับดินสมองไม่เหมือนกันนี่
ไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกันตรงไหน
อ่าดินสมอง
กับ
มันจะฉลาดไง แต่ดินทรายนี่มันไม่มีสมอง
อีหยังวะ
<laughs> ดินทรายพวกนี้มันไม่มีสมอง
โอ้หนูถามมีสาระเลยเนี่ยหนูสงสัย
ไม่ดินสมองมันจะแบบดินแบบ
หนูถามมีสาระ
เละๆอ่ะแบบ รวบรวบรวบอย่างเงี้ย
เออ
อืมดินสมอง
เออ
เออนั่นแหละอันนี้ดินทรายจะเป็นอย่างนี้ดินสมองจะเป็นอีกแบบ มันจะ ยวบยับยวบยับ <laughs> พูดว่ายังไงดีวะมันจะอมน้ำแบบ มันมีน้ำเหมือนมีน้ำตลอดอ่ะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ โอเค ได้ความรู้แล้ว คลิปที่แล้วแม่งอะไรอ่ะทุกคน ทุกคนใช่ไหมนะ ไม่รู้ ห่างกันสักพัก เออ
ห่างกันสักพัก
มันมีเพลงนะ
ฮะ
มันมีเพลงนะ แต่ห้ามร้องนะมันติด
เพลง ไม่อันที่จริงอ่ะเราต้องห่างกันไหม
ห่าง
ฮะ
ห่าง
ต้องห่างกันสักพักเนาะ
ใช่ สักพักนี่สักพักใหญ่ๆเลย
สักพักใหญ่ๆเลย
เออ
เราคงต้องห่างกันแล้วแหละ
เออ
เนาะ
อืมโอเค
<sighs>
ทำไมก็โอเค
ไม่ <laughs> ไม่โอเคเลย
อ่ะถ้าพูดคนพูดเองก็โอเค
ไม่
โอเค
เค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 
โอเคพี่แซมให้ห่างกันสักพักแล้วทุกคน
<laughs>
เอ๊ะใช่ใช่สิ
ไม่ไม่ ไม่จริง
ไม่ใช่ฉันไม่เชื่อ หากันสักพักสิ แน่นะมันตก ห่างกันสักพัก no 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 ห้ามเดินมาห่างกันสักพักห่างกันสักพัก ห่างกันสักพัก แม่แล้วจะเดินตามมาทำไมล่ะ ไหนว่าห่างกันสักพัก
ก็ดูอ่ะยิ่งเดิน
สักพักใหญ่ๆ
ยิ่งเกินเดินใกล้แค่ไหนเขาก็ยิ่งเดินห่างแค่นั้นแหละ
ก็บอกให้ห่างก็ห่างสิโอ้
<laughs>
ไปแล้ว พูดเล่นนะทุกคน ห่างพอยัง ห่างพอยัง
ไม่บอก
ไม่ปะ เออใช่สิ
ไปแล้ว
ถ่ายเลย แล้วดินทรายกับดินสมองมันแตกต่างกันตรงไหน เออโอเคโอเคเข้าใจจะพยายามเข้าใจ ทำไมอ๋อดินมันจะแบบ ชุ่มน้ำตลอดเวลาใช่ไหม ใช่แหละต้องใช่แหละเราถามผู้เชี่ยวชาญมาแล้ว อ้าวเขาอยู่ฝั่งนู้น อืม เขาจะขุดเยอะไหมอ่ะ อันนี้ยังไม่รู้เลยต้องไปถามก่อน ทุกคนเป็นเหมือนมิ่งไหมเวลาหาวแล้วน้ำตาไหลด้วย แปลกจัง นอนน้อยแต่นอนนะ <laughs> อยากขับแมคโครเป็นบ้างจังทุกคน ย้ำว่าห่างกันสักพักนี่พูดเล่นนะคะ คือจริงๆจะร้องเพลงก็ได้แต่ว่าพูดเล่นนะคะ โอเค โอเค เพราะว่าไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะ ก็เลย ไม่ได้หากันหรอก พี่น้องอ่ะอย่าห่างกันเลย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ทำไมทำงี้อ่ะ <coughs> ทำไมทำงี้ มาจบคลิปแล้ว <laughs> โอเคค่ะทุกคน เราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เอ้ย แมสนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะคะ เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะทุกคน ก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ก็ยังอยู่อย่างนี้นะคะทุกคน ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ